ครับวันนี้จะมารีวิวอ่า loop drum นะครับ loop drum ของ M-vave ตัวนี้จะเป็นทั้ง looper แล้วก็ drum นะครับ มีสามฟังก์ชันคือ loop drum ทั้ง loop แล้วก็ drum ด้วย แล้วก็จะเป็น drum อย่างเดียว แล้วก็จะเป็นอ่า tuner ด้วยนะครับ เอาฟังก์ชันแรกก่อนเลยครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นฟังก์ชัน loop กับ drum นะครับ แล้วก็ปกติก็จะบันทึก loop ปกติทั่วไปครับที่เคยแบบใช้ทั่วไปก็คือกดหนึ่งทีเป็นการบันทึก loop อันนี้ผมบันทึกไว้แล้วนะครับ ถ้ากดซ้ำอีกทีก็เป็นบันทึกซ้ำทับไปอีก กดสองทีหยุด อันนี้ฝั่งนี้มันก็จะเป็นเป็น drum กดหนึ่งทีก็ drum ทำงานนะครับ กดค้างไว้ มันจะเป็นกดค้างมันจะขึ้นสีแดง สีแดงครับเพื่อให้เราทำไม่นี่ จะเป็น tap tempo นะครับ tap tempo ก็กดสองทีครับ มันจะคำนวณระหว่างทีที่แรกทีหนึ่งกับทีที่สองนะครับ ถ้ากดเร็วมันก็จังหวะมันก็เร็วขึ้นนะครับ กดช้า นี่ครับผม กดค้างให้กลับมาเป็นสีเขียวนะครับผมแล้วก็ปกติกดหนึ่งทีหยุดครับผม นี่เรากด loop ที่เราอัดไว้ แล้วกด drum แล้วก็กดหา tempo ก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวบอกจังหวะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ วนครบรอบลูปหนึ่ง กดค้างให้เป็นสีเขียวนะครับ ถ้ากดเป็นสีแดงอยู่มันจะเป็น tap tap tempo นะครับไอตัว loop นี่ครับจะมีสี่แบงค์ครับ วิธีเลื่อนแบงค์ก็คือกดปุ่มสองฝั่งเนี่ยมันจะเป็นถ้าเป็นฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมันจะลดลงมาที่มาที่หนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง กดค้างไว้นิดนึงนะครับ ถ้ากดไปทางขวามันจะเพิ่มขึ้นไปทางแบงค์ที่สอง สอง สาม สี่ครับผม ตัวเลขนี่คือตัวเลข ตัวเลขไอ้ pattern ของ drum นะครับ มีสามสิบ pattern ครับ สามารถแก้ไขได้ในแอปนะครับ ใช้แอป ที่เขาให้ คิว อาร์ code มาเราเอาเอาไปได้ เอาโหลดมาแล้วก็เรามาแก้ไขได้ครับ ทีนี้ก็ฟังก์ชันที่สองกดค้างไว้หนึ่งวิ ครับ มันจะมากลองอย่างเดียว ฝั่ง ฝั่งขวามือนี่จะเป็น tap tempo นะครับ ฝั่งนี้จะให้ drum ทำงาน แล้วเรากด ครับ ฝั่งขวาเป็น tap tempo กดหนึ่งทีหยุดครับฝั่งซ้ายครับ นี่กดค้างไว้สามวิ ก็จะเป็น tuner ครับ เราเสียบกีตาร์เราก็ tuner ใช้ tuner ตั้งสายได้เลยครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม